ชีวิตดีดี อดีตเด็กค่ายได้หมดถ้าสดชื่น รับงานเอง 10 วันได้จับเงินแสน เผยยกหูหาเจนนี่ หลังจากเกิดกระแสดราม่าสำหรับค่ายได้หมดถ้าสดชื่นครับ เมื่อบรรดาเหล่านักร้องในค่าย ต่างพร้อมใจกันลาออกถึง 5 คน ในจำนวนนี้ครับรวมถึงเบบอล อดีตนักร้องในค่ายครับที่ขอลาออกแยกตัวออกมา ล่าสุดครับวันนี้เบบอลพัชรพลผิวพอง เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงครับหลังจากแยกตัวออกมาจากค่ายได้หมดถ้าสดชื่นว่า หลังออกมาจากค่ายมารับงานเองและในช่วง 10 วันนี้ มีงานรีวิวสินค้าจนได้รับเงินแสน ถือว่าดีใจมากเพราะถือเป็นเงินแสนแรกที่มี ส่วนที่ขอลาออกจากค่ายได้หมดถ้าสดชื่นนั้น ไม่ได้มีเรื่องโกรธแค้นส่วนตัวกับพี่เจนนี่หรือทีมงาน แต่สาเหตุที่ต้องขอออกมา เพราะต้องการกลับมาบ้าน กลับมาเรียน หาเงินดูแลแม่ รวมถึงน้องต่างบิดาอีก2คน หลังจากใช้เวลาเกือบ 4 เดือนเป็นศิลปินในสังกัดของพี่เจนนี่ เคยได้ออกงานคอนเสิร์ตด้วยกันประมาณ 3-4 ครั้ง ได้เงินในครั้งนั้น งานละประมาณ 500 บาท แต่ต้องกินอยู่กับค่าย ซึ่งโดยส่วนตัวคิดว่าเงินจำนวนนี้ หรือส่วนพิเศษที่รับรีวิวสินค้าในขณะนั้น พอจะเลี้ยงตัวเองได้เพียงคนเดียว แต่ไม่สามารถส่งเงินไปดูแลแม่และน้องได้อีก2คน ที่เรียนอยู่ในอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วได้ ก่อนที่จะตัดสินใจกลับมาเรียนที่สระแก้วอีกครั้ง และหันมารับงานเอง โดยรับงานผ่านทาง Facebook ชื่อเบบอล ทั้งรับรีวิวสินค้าแชร์โพสต์ หรือแชร์ไลฟ์สด ราคานั้นไม่แพงแค่หลักพันกลางๆ อยากฝากขอบคุณพี่เจนนี่อีกครั้ง พอล่าสุดก็มีลูกค้าจากอุดรธานี ได้ติดต่องานมาให้เบบอลนั้นไปร้องเพลงช่วงกลางเดือนหน้า โดยน้องเบบอลขณะเป็นศิลปินอยู่ในค่ายได้หมดถ้าสดชื่น ก็มีเพลงเป็นของตัวเองเพียงเพลงเดียวเท่านั้นก็คือ เพลงเขาจะรักเธอเท่าฉันหรือเปล่า จึงทำให้เบบอลครับส่งข้อความไปปรึกษากับพี่เจนนี่เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา โดยพี่เจนนี่อนุญาตให้เบบอลนั้น ร้องเพลงในค่ายได้หมดถ้าสดชื่นทุกเพลงได้ โดยไม่เรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ ทางเบบอลจึงอยากฝากขอบคุณไปยังพี่เจนนี่อีกครั้ง เบบอลกล่าวต่อครับว่าตอนนี้ก็ได้ออกมาหาห้องเช่าห้องพักอาศัยอยู่ในตลาดพัฒนานครจังหวัดสระแก้ว เพื่อสะดวกต่อการเดินทางไปเรียน ส่วนงานรีวิวสินค้าก็ยังรับอยู่ ล่าสุดก็มีเงินผ่านมือมาแล้วเกือบ100,000 บาท โดยเงินจำนวนนี้ก็จะแบ่งจ่ายส่วนหนึ่งเก็บไว้เป็นค่าเล่าเรียน รวมถึงการใช้ชีวิตประจำวัน เพราะในขณะที่ออกมาใช้ชีวิตตัวคนเดียวนั้น อีกส่วนก็จะโอนให้แม่ที่กำลังทำงานรับจ้างอยู่ในกรุงเทพ อีกส่วนก็จะโอนไปให้น้องต่างบิดาตัวเล็กอีก2คน ที่อาศัยอยู่ตาพระยา ซึ่งในขณะนี้ชีวิตกำลังดีขึ้น โดยท่านใดสนใจติดต่องานนั้น หรือโฆษณาสินค้า ติดต่อได้โดยตรงที่เบอร์ 085-530-4974 เบบอลอดีตนักร้องค่ายได้หมดถ้าสดชื่นกล่าวทิ้งท้ายครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ